สวัสดีครับ พี่น้อง ป้องปาย เช้านี้นะครับ ผมจะมานำเสนอนะครับเมื่อคืนเฮา ครับเมื่อคืนเฮาต้มมัน หัวมันเทศนะครับมันเทศ นะครับเมื่อกี้แม่ปอกนะครับ
อืม
นี่แม่กินไปเมื่อคืนนี่
กินหามันเอาหัวยอดไปให้กิน
แซ่บบ่
หัวใหญ่มันแข็งมันก็แซ่บเลย
รสชาติเป็นไงแม่
มันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
มันหวานบ่
อย่าง
มันหวานกรอบแม่นบ่
อืม
นี่ครับโอ้ยสำเร็จเลยครับผมกินเมื่อคืนผมก็ลองมือละ แต่ว่าท่านนี่หูรสชาติเป็นไงมื้อนี้ลองอีกจักหน่อยก็นะ บ่มีเส้นเกลื่อนสาคูนั่นเนาะ
อืม
มันสิเป็นแป้งคล้ายกับหัวเผือกเลยนะครับ
อืม
หวานกรอบ บ่มีใยที่มาติดแขว
ตรงนี้
บ่มีใยทำไมเนาะ
อืม
หวานหวานอีหลีครับหวานหอม หอมอีหลี
ก็นี้ มากินมา
โอ้แซ่บอีหลีครับแซ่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 บ เอิ้นเลยเอิ้นเลย นี่นาง
นางก็นางกิน
อันนี้
เสียงเราอยู่ใส่
เพิ่นสิเอิ้น แม่กิดมาซิมครับ เดี๋ยวกลับมา พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ได้กินนี่ สิเสียใจเด้ออย่าลืม ถ้ามี พันธุ์ก็ปลูกไว้ซะ มันกอเดียวนะแม่เนาะนี่เนาะ
อืม
กอเดียวนี่เป็นประมาณ 4-5 โลนะครับ ที่เอาเป็นพันธุ์ครึ่งหนึ่ง
พอแล้วพ่อหมอ
ตัวกอเดียวพ่อหมอยแม่ว่า นี่กอเดียวได้ประมาณ 4-5 โลเอาไว้เป็นปลูกครึ่งหนึ่งเอามากินครึ่งหนึ่ง
อืม
เพิ่น
นาง ผมกินเลย น้องพี่
แม่เอิ้นเพิ่นว่าหยัง
น้องกินมันนี่เบิ่งนี่มันจะกินจังไงแซ่บบ่
โอ้มันอันนี้แซ่บอยู่ มันอันนี้ ถ้ากิน
เนยลองเบิ่งดู
มันอันนี้
ลองเบิ่ง
เคยกินอยู่มัน
อันนี้
สาคูเทศมา
เด้อ
เอิ้นคือกันบ่แม่
เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นหยัง
อยู่บ้านเอิ้นสาคูเทศ
เออ
เออคือกัน
คือกัน สารคามก็คือกันอุดรเอิ้นสาคูเทศ
แซ่บอยู่แม่
เป็นไหน
อืม
แซ่บ
นั่น บ่ได้กินมาจักปีแล้วฮู้บ่เกือบ50ปีละ
กินแค่
มันแซ่บเด้
ได้กินแต่น้อยๆมันเด้
มันแซ่บกว่าเพียอ่อนโอ้สาคูอั่นหัวน้อยๆเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม คนก็ว่าจังซั่น
อันหัวอันสาคูนั่นที่มันมีเซลล์ติดแขวน่ะ หัวยาวๆขาวๆมันวะ
นั่นล่ะมันบ่แซ่บ
กินบ่แซ่บ
อันนี้มัน
แต่ตัวนี้นะครับพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า
หัวมันแก่มันก็มีอันเป็น
แม่น
หัวมันแก่มันก็บ่มีเส้นหรอก
นี่
อืม
เบิ่งดูหัว ปีนึงได้กินเทื่อเดียวเด้เนี่ย
อืมก็เป็นคือเทีย
ปีละเทื่อ เอาลองกินหัวนี้เบิ่ง
ต้นเดียวมาปลูก
กินอันนี้เอาดันว่าเอากินมันหมดแต่ว่ากินเบิ่ง
ได้ต้นเดียวมากระบ้านมาปลูก
กินเปรียบเทียบกันนั่นหัวอ่อนเออหัวอ่อนหัวแก่กับหัวอ่อนก็แซ่บคือกันแต่ว่าคนละแบบแม่นบ่
ปลูกออกมาเป็น
แม่น
เออ
หัวเลยมันได้ต้น
หัวอ่อนมันสิบ่ออกหวานมันสิบ่เหนียวปาน
เออ แต่มันนุ่มแม่นบ่
หัวแม่น
อืม
แต่หัวแก่นี่มันสิเป็นคล้ายๆเผือกเลยมีแป้งมันๆหอมๆแม่นบ่
กินใส่กันกะ
กินใส่กันเบิ่งครับพี่น้องเชิญนักชิมระดับชาติมาชิมแล้วครับ สาคูเทศ หอมหวาน เคี้ยวยำน้นโดนนี่มันสิเป็นน้ำตาลเลยเนาะ มันสิหวานโกกลิ้น
ถ้าเสียที่เฮาเฒ่ามันแข็งเนาะ
มันแค้นเอาน้ำลองลงเอากาแฟกาแฟ กาแฟมาไป
แล้วคือ เอาแม่มาจิ้มแม่แม่
กาแฟรอบที่ได้ทุบกระปั้นตีหลังกันได้เนี่ย แค้น <laughs> แค้นในผู้ใดไปแก้แค้นเลย อ้าวกินกับกาแฟตอนเช้าได้ครับ สาคูเทศ มีเด็ก
คันถ้าปลูกดินงามๆแม่หัวใหญ่ๆเด้อหัวเท่า
กอเดียวได้นี่แม่จิตกอเดียวได้เนี่ย
ต้นเดียว
เก็บต้นอยู่หลังบ้านนั่นล่ะ
กอเดียวได้เนี่ย
<clears throat> ต้นเดียวที่ดีก็มือนี่
เอาแนวมันหน่อยแน่
เออโหอยู่บอกให้ปลูกให้กินแน่ว่ารอด
นั่นนี่อันนั้นอยู่นั่นล่ะ
ว่าคำ
อืม
เอาจักโลนี่เท่าไหร่เนี่ย
2 โลเขาไม่กิดสั่งอยู่
อิหยัง อิหยังเนี่ย
อันนี้ซื้อมาให้พวกอัน
เออ
อิหยังเนี่ย
อนุกับปะกุ้งมันสิแบ่งกันที่ว่าโทรหาไม่กิดมื้อนั้นล่ะ
ขามหวานบ่
มะขามเปียก
อ๋อ
เออจังซี่ใครได้ให้ปลากุ้งซื้อมาให้เมื่อนั้นมันน่ะ
อันนี้อันนั้นเด้นี่อันนี้ที่สั่งเพิ่นเด้นี่
แม่สั่งให้ฉันโยนบ่
สั่งอยู่ มาเรียน อะไรบอกว่าจองไว้ให้แน่เพราะว่าเพิ่นบอกว่าปีนี้หายากยากอัน
แม่มันบ่มีเลยแม่
พี่ขอ80เด้อว่าซั่นแล้วว่าน่ะบ่เป็นหยังซั่นดอก
แม่กินนมไปดิ
ใหม่ๆมันสะอาดนี่
อืมก็
อืม
มาท่านกินบ่
เออเนี่ย ฉันสิอัน
เนี่ยครับ
นี่
มันเป็นพืชที่อีแม่มักที่สุด
เอาใส่อันตู้เย็นไว้
แม่นเฮ็ดแบบนั้นนะเนี่ย
ในชีวิต
นี่มันเป็นแม่ใส่ตู้เย็นไว้
ผมกับพยายามไปสรรหามาแล้วปลูกไว้ให้แม่กิน
อยู่ที่บ้านบ่ได้อยู่
เดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ปีนี้
ไม่คิดบอกว่าเอามื้อนั้นก็สิเอาน้ำเพิ่นไว้ให้บัดนี้ผู้ดินถัดเอา
ปีนี้แบ่งพันธุ์ไผบ่ได้
ถุงละสามอันก็เลยผู้ดินว่าแบ่งไว้
ปีหน้า อาจจะเต็มสวนเลยครับปีหน้าเพราะว่า สิขยายพันธุ์เพราะมันแซ่บ
มันแป้งมันนั่นนั่นเนาะ
แซ่บเลย แซ่บอีหลี
ชิมบ่
ชิมแล้วเมื่อคืนพากันกินนี่จนว่า
เขาลอยกินแต่เมื่อคืนแล้ว
ต้มกินแต่เมื่อคืนนี่
มันสาคูเทศเนี่ยมันแซ่บ
อันนี้นมมีแม่นะครับ
ต้นเดียวเต็มหม้อ
ต้นเดียวเต็มหม้อเลยยืนยัน
จอยังฮะกูไม่พอ
กอเดียว ขุดไก่แม่เมื่อวาน ปล่อยไปแล้วอีพีหนึ่ง
ถ้าอยากกินของหวานก็ต้มกะทิราดเอา
อืม
มันแซ่บกว่า เผือกเพราะว่ามันหวานกว่าเผือก
มันบ่คันคอ
มันบ่คันคอแล้วก็แซ่บกว่ามันสาคูธรรมดา
มันคือหัวป้อมดีแต่ว่า
สาคูนี่มันสิแนวติดแขว
อืม
คือหัวคาเนาะคือหัวคาใหญ่
มันก็ยังหัวกินเรา
มัน
แม่จะพาปอก
ค่ะ
บ่ใส่มีดปอกก็ได้เด้ครับแม่จิตลองฉีกเบิ่งดู
หลาย นะฉันเคยปลูกอยู่ฉันรู้จักอยู่
ลอง สาธิตดูสาธิต การปอกโดยที่ไม่ต้อง
มือแข็ง
มันลอกได้เลยเด้ ฮะ
แกออกเลยบางก็เรียกต้องคือเรา
มันลอกกินได้เลย บ่ต้องใส่มีดก็ได้นั่นเห็นบ่
แม่นฉันเคยปลูกอยู่นี่รู้จักอยู่เห็นมาก็ได้
กินง่าย
เท่าย้อนเท่าเกิดโดนแน่นี่รู้จัก
อันนี้ก็สิ60 ปีแล้วครับนี่เราก็ได้มากินรอบที่สองมันมาเนี่ย
แม่น
แม่จิตเนี่ย
อืม
อีก2 ปีก็60แล้วนะ
โอ้ยอีก4 ปีอยู่มันจะได้56 นึง
อีก 4ปี <laughs> เถียงเลยบาดครับ บ่อยากเฒ่ากับมีครับพี่น้อง
จะได้56 ปีแม่
นี่ได้มากินรอบเกือบ60 ปีแม่นบ่ บ่ได้กินมาโดนไปโดนซ้ำใด
โดนแล้วจักปี ปาด มันเก็บฮอดเศร้าพุ่นติ
เจ้
กินแต่สมัย
จนสิเกษียณแม่นบ่
โอ้ยแต่สมัยใดแม่
กินกับกาแฟเข้ากันบ่
เข้ากัน
เอาลองดู
ต้องได้เอานี่อีก
เอากินบ้าง
เสียที่มันเฒ่านี่นะมันแค้น
แค่นที่เอากาแฟลงไป ก็ปั้นทูบหลังแล้วแค่น เป็นไงเข้ากันปะ
เข้ากัน
นั่น ยืนยันครับยืนยัน เป็นตาขยายพันธุ์มาเนี่ย
ขยายไปล้วน
ปลูกรวดแต่สิมากินซอยเจ้
แม่
โอ้ เงืดหลายเด้ เอานะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็นำเสนอบอกยางคือว่าสำเร็จอีหลีปลูกกอเดียวได้เกือบ10 กิโลเนาะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครึ่งหนึ่งเด้อนี่อันนี้กินเมื่อคืน เกือบขีดนึงละ2 ขีดละ
พ่อต้องเอาหัวน้อยๆมันไปเฮ็ดย่าหัวใหญ่
ไปเฮ็ดพันธุ์
แม่น
นั่นเห็นบ่อีแม่เลือกแล้วหัวใหญ่ๆไปเฮ็ดพันธุ์ <laughs>
หัวใหญ่เอามาหนึ่ง หัวใหญ่มาหนึ่งกิน เอาหัวจังซี่
ไปเฮ็ดพันธุ์โอ้โย นี่ต้องเฮ็ดพันธุ์ต่อที่มีหนองสิเห็นบ่
แม่น
ต้องเฮ็ดพันธุ์ต่อ
คือหัวคาละ
เจ้าพวกจังซี่เอามากิน
กระปลูกต่อลงได้เลยบ่แม่นบ่คือเอาอันเพิ่นไว้
เอาขึ้นบ่สิช้ำใส่ถุงไว้เพราะว่าสิแบ่งกัน3เฮือนนี่
ต่อ
ทุกคนจองเลย3เฮือนเนี่ยอยากปลูกต่อเพราะว่ามันแซ่บ
ปลูกมันก็ได้ หลังอันมันกว้างแล้วนะ
ปลูกบางใดก็ได้เพราะดินทรายยิ่งดีดินหลวมยิ่งดี
เออปลูกไว้ ก็เลยใส่ก็ได้ขอแต่ว่ามันงามดินบ่แน่นหัวใหญ่กว่านี้หัวทอพี
เออ ดินทรายยิ่งมาก
ปลูกไว้ทั้งหลังค่ะ
ฉันปลูกอยู่ในบ้านนอกกว่าหนึงแต่ขุดเทียละหน่อยสิบ่ขุด
สิปลูกกันทั้งไม่จิตบ่ให้ย่างเลยห้ามเหยียบนอน
ยาม เฮากินแม่นบ่เฮาก็ขุดมากินเฉพาะแล้วเฮาก็ถมดินไว้ ยาม
กินเฉพาะ
ก็คือหัวคาแหละบ่
แนวอยากเฮาก็แม่น
เอาคือหัวคาตัวสั่น
มันก็คือหัวคาไง
แม่น
บ่
ว่าตระกูลเดียวกับขาบ่แม่นตระกูลลงหมด
เฮาเลือกกินแล้วก็ถมดินต่อได้
เออเอาขุดกินตลอดปี
อืม
เอาอันทำมันในลายเอาไปลงแซนข้างหลังบ้านลูกเห็นไหม
นี่
มันดินมันบ่แน่น
บางคางที่แดนกับทุ่งนาเนี่ย
อืม
ฮาลาฮาละเอาไปลงฮาลา
อืม
นั่นล่ะเป็นหัวใหญ่
บ้านเพราะว่าดินมันกว้าง
ดินเดียวดีเด้ดินดีมากมีแต่
ดี
มุมนั้นเพิ่นเอาลงแต่ดินดีๆนะที่เลี้ยวเบิ่ง
ดินงาม
เพราะว่าไอ้หนึ่งเอามาลงให้
นี่ครับกินกับกาแฟได้ พนักงานปอกกับมันเลยครับพี่น้อง เพราะแม่จะปอกหลายแม่เพราะว่ามันสิ
ก็ปอกไอ้ถ้ากินก็กินเบิดบ่
เฮาไว้ทะเลาะกินเนาะ อันนั้นปอกกินเท่านั้นล่ะ กินไปเรื่อยๆกินได้หลายมื้อนะครับอย่าให้ คือ ต้มแล้วนี่เฮาอย่าเอามาทับกัน ให้วางออกให้มันถูกลม
แม่สิไปไสกับมึง
มันสิแห้งแล้วเฮาค่อยมาปอกกิน
ว่าสิเข้าเมืองอยู่จังสิเข้ายามใด
มื้อฉีกิน
แม่สิไปรอแถวใด
โลตัสพิกัด พิกัดคือโลตัส
ไปนำแม่กันนะ
เดี๋ยวสิเอิ้นดอก
พาไปซื้อผ้านั่นนะ
อ่าไหน
ผ้า ขายหยังซุปเปอร์แบก
เออ
อยู่ร้านอยู่ร้านอยู่ร้านวิจิตร
ซุปเปอร์แวร์นี่ร้านมัน ร้านเดียวกันนะ
อยู่ร้านวิจิตรอยู่หาแยกนั่นแหม
อ่ะ
อันนี้ซื้อมาตัดอยู่
บอกว่าแต่เช้ากินเยอะ
บ่นี่ก็เศร้าติแม่
ตัดกะสานใหม่
อันนั้นอีแม่มักนะครับบ่ทันเคี้ยวบ่ทันได้คายหมากกันคายหมากแล้วสิกินนมกับกินอันนี้แหละครับใส่กัน
โอ้ ผ้า เม็ดหนึ่ง280นี่ล่ะ
นะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ
สี ชมผ้าสีกรม
กินเยอะบ้าง
ในการปลูกสาคูให้แม่กินนะครับ
ตัดเดี๋ยวนี้พ่อเราตัดไปยัง
ผมสิขยายพันธุ์ผมมีพันธุ์ไว้ขยายอยู่
โอ้ยหมู่เขาเจ้าไปตัดอยู่ร้าน
นะครับสำหรับตัวนี้ก็ให้พี่น้องมื้อนี้หยุดวันนี้วันหยุดอยู่ครบหมดก็มาอยู่กินนำกันนะครับ
ร้านอิหยังเหรอพรนี่หยังวะ
มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ
อยู่ทางเส้นไปรอบเมืองแหม
พอนอิน
ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม
พรอิน พรอิน แม่น
ทางออกไปทางสกล
คลิปต่อไปว่าผมสิเฮ็ดหยังนะครับ
แม่นเพราะว่าไอ้เพชรมันใส่หั่นน่ะคันแม่นตัวใหญ่กว่านั้นจักหน่อยหนึ่งก็สิเป็นตาเบิ่งอยู่
สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
แต่ว่าของไอ้น้อยอะ